สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ยบก็มีรถ SUV หรูจากแบรนด์ BMW มานำเสนอ 1 คันแล้วคันนี้นะคะ นอกจากจะได้ความหรูหราสวยงามแล้วก็ยังได้ในเรื่องของความประหยัดอีกด้วย เพราะว่าเขามาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล นั่นก็คือ BMW X1 sDrive18d ปี 2017 นั่นเองค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ให้ความประหยัดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Twin Turbo 2,000 cc ให้พละกำลังสูงสุด 150 แรงม้าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าว่าเขาจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ เริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลย เริ่มจากไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ bi-xenon มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ LED ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เป็นแบบไตคู่ตามสไตล์ BMW เลยค่ะ แล้วที่พิเศษเลยนะคะ ด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 มาพร้อมกับแม็ก wide spoke 569 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงินเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วตัวบอดี้ของเขานะคะ เป็นทรง SUV ที่นั่งได้ถึง 5 ที่นั่ง มาด้วยสีเทา ซึ่งสีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำให้รถดูใหม่ตลอดเวลาเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความหรูหราตามสไตล์ BMW นะคะ อย่างด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านบนสปอยเลอร์นี้เลย ถัดกันมาด้านบนนะคะ จะมีครีบฉลามมาให้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ ในส่วนไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED นะคะ และล่างสุดนะคะมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่นะคะเราสามารถเปิดได้ง่ายๆ โดยผ่านรีโมทตรงนี้เลยเพราะว่าฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ แล้วถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นทรง SUV นะคะ ในเรื่องของความกว้างคือกว้างมากๆ สามารถวางสัมภาระ หรือกระเป๋าใบใหญ่ ๆ ได้หลายใบเลยทีเดียว หรือว่าถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ เบาะแถวที่ 2 ก็ยังสามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่าหรูหรามากๆนะคะ เขามาด้วยโทนสีน้ำตาลเข้มนะคะ ซึ่งสีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าดูสุขุมนะคะ ทรงพลังเหมาะสำหรับผู้บริหารอย่างแท้จริงเลย อย่างในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม มีรูระบายอากาศมาให้ทำจากวัสดุเกรดพรีเมียมเลยทีเดียว แล้วก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ และในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็เป็นโทนสีดำน้ำตาลเช่นกันนะคะ ซึ่งเพิ่มความหรูหราด้วยลายไม้หรูๆแบบนี้เลยตัดคาดกับ trim โครเมียมนะคะ ดูหรูสุดๆ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ เขายังมีแสงไฟ Ambient Light สีส้มมาให้ด้วย เพิ่มความโดดเด่นนะคะ แล้วก็ทำให้หรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอมาให้ตรงนี้จะแสดงผลในเรื่องของมัลติมีเดียต่างๆ Radio มี Navigator มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถ control ผ่านปุ่ม iDrive ตรงคอนโซลกลางนี้ได้เลย หรือจะเข้าเมนูทางลัดก็ได้เช่นกันนะคะ ตรงปุ่มตรงคอนโซลกลางนี้ ไม่ว่าจะเป็น media ต่างๆ Radio เมนู หรือว่า Navigator Option ต่างๆนะคะ แล้วคันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วย ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 speed นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของแอร์เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระสามารถปรับแรงลมได้ปรับทิศทางของแอร์ได้ และที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้ก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะคะ ถ้าเราต้องการเพิ่มความประหยัดนะคะ เราก็เลือกที่โหมด Eco Pro นะคะ หรือว่าจะขับนุ่มนวลสบายๆ ก็เลือกที่โหมด Comfort ค่ะ หรือถ้าชอบความเร้าใจชอบความแรงก็เลือกที่โหมด Sport ได้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง 3 ก้าน ถนัดจับถนัดมือแบบนี้เลย สามารถปรับโหมดต่างๆ ได้รับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี item ซ่อนอยู่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของต่างๆนะคะ ที่มีมาให้ตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้อีก 2ตำแหน่ง ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นช่องเก็บของหรือใส่เอกสารได้นะคะ ภายในด้านหน้าต้องบอกเลยว่าอลังการสุดๆ ด้านหลังจะสวยงามน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารก็หรูหราสวยงามไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าเลยนะคะ เพราะว่าด้านข้างตรงแผงประตูตรงนี้นะคะ ก็ยังตกแต่งมาด้วยแสงไฟ ambient light เช่นกันนะคะ แล้วก็ยังมีวัสดุ soft touch นุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม ซึ่งให้ความหรูหราตัดคาดกับ trim สีเงินนะคะ ดูหรูหราสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ยังตกแต่งด้วยลายไม้ด้วยเช่นกันค่ะ อย่างในส่วนของเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันค่ะ มีรูระบายอากาศมาให้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี มี ISOFIX ที่เบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย และที่สำคัญนั่งได้สบายถึง 3 ที่นั่งเลย แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนนะคะ ตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้นี่ค่ะ เป็นที่เท้าแขนนะคะ หรือจะมีไว้หรูๆก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ถึง 2 ตำแหน่ง แล้วถ้า นั่งด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยเพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย เย็นทั้งคันแน่นอนค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV หรูหรือรถครอบครัว เจ๊ยบขอแนะนำ BMW X1 คันนี้เลยค่ะ นอกจากจะให้ความหรูแล้วนะคะ ก็ยังได้ในเรื่องของความประหยัดอีกด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย